สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไซไฟเรื่อง Midnight Special เด็กชายพลังเหนือโลก หนังเมื่อปี 2016 นำแสดงโดยไมเคิลแชนนอน เจเดนลีเบอร์เฮอร์ คริสเทนดัน โจเอกทอน และอดัมไดเวอร์ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่คนร้าย2คนกำลังเก็บข้าวของพร้อมๆกับฟังข่าวทางทีวีที่มีการนำเสนอว่าอัลตันเด็กชายวัย8ขวบได้ถูกลักพาตัวไปจากพ่อแม่โดยยังไม่มีภาพถ่ายของเด็กให้ดูมีแต่เพียงภาพของคนร้ายที่ชื่อว่ารอยเท่านั้นซึ่งดูเหมือนว่าหนึ่งในคนร้าย2คนนี้ก็มีรอยอยู่ด้วยด้านอัลตันเขาไม่ได้เกรงกลัวคนร้ายพวกนี้เลยแถมยังดูสนิทสนมอีกต่างหากดังนั้นพอรอยเขาไปถามว่าพร้อมจะไปหรือยังเขาจึงตอบออกมาทันทีว่าพร้อมแล้วเมื่อทุกคนออกมานอกห้องนั่นก็เป็นเวลาที่ตะวันได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้วทว่าก็ยังมีคนไม่หลับไม่นอนดังนั้นจึงมีคนเห็นพวกเขาเข้าแล้วก็โทรไปแจ้งเบาะแสทันทีด้านคนร้ายอีกคนเขามีชื่อว่าลูคัสขณะที่กำลังขับรถเขาก็ได้ยินวิทยุที่เขาทำเอาไว้สำหรับดักฟังพวกตำรวจแจ้งว่าให้ตามจับรถของพวกเขาเขาจึงเปลี่ยนไปขับยังถนนเส้นรองแทนแล้วก็ปิดแสงไฟทั้งหมดพร้อมกับนำแว่นสวมใส่กลางคืนมาใช้สำหรับมองในการขับรถ ด้านชาย3คนเมื่อได้เห็นข่าวการหายตัวไปของอัลตันพวกเขาก็ดูจะไม่พอใจและเครียดมากจากนั้นชายที่เหมือนจะเป็นผู้นำก็สั่งให้ผู้ช่วยไปหาตัวเด็กให้เจอและต้องพากลับมาให้ได้ภายใน4วันซึ่งผู้ช่วยก็รับปากทันที ด้านชายที่เป็นผู้นำเขาเป็นนักเทศน์ของชุมชนบ้านไร่และดูเหมือนคัมภีร์ที่ใช้อยู่ก็จะแปลกประหลาดด้วยจังหวะที่เขากำลังเทศอยู่นั่นเองจู่ๆ FBI ก็บุกเข้ามาพร้อมกับบอกให้ทุกคนรู้ว่ามีหมายค้นและหมายสั่งกักตัวสมาชิกทุกคนที่นี่ดังนั้นจึงจะเชิญให้ทุกคนไปขึ้นรถบัสเพื่อไปสอบสวนและให้ข้อมูลอะไรบางอย่างทำให้ทุกคนต่างก็ตกใจกันมากด้านลอยเมื่อเห็นว่าขับรถแบบมืดๆมานานและก็ผ่านมาหลายเมืองแล้วเขาก็ขอให้ลูคัสเปิดไฟ ซึ่งทันทีที่เปิดก็ปรากฏว่าดันมีรถมาจอดขวางถนนอยู่พวกเขาจึงต้องหักหลบทันทีทว่ารถที่สวนมาอีกคันก็ไม่ทันเห็นรถคันนั้นเช่นกันจึงได้ชนรถคันนั้นเขาอย่างจังลูคัสตกใจมากจึงรีบวิ่งลงไปดูแล้วก็พบว่าผู้หญิงในรถบาดเจ็บสาหัสจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีรถของตำรวจขับผ่านมาเขาจึงรีบแจ้งให้ทราบแต่ตำรวจก็ดันหันไปเห็นรถของเขาเข้าเสียก่อนแถมยังรู้ด้วยว่าเป็นรถที่กำลังตามจับกันอยู่ จังหวะที่ตำรวจกำลังจะวิทยุแจ้งลูคัสก็ยกปืนขึ้นมาขู่ส่วนลอยเองก็ยกขึ้นมาขู่ด้วยเช่นกันแถมยังบอกให้ลูคัสเก็บตำรวจด้วย ขณะที่กำลังทุ่มเถียงกันเพราะลูคัสไม่อยากทำตำรวจก็แอบหยิบปืนขึ้นมาพอลูคัสเห็นจึงต้องตัดสินใจยิงตำรวจทิ้งทันที ด้านอัลตันเขาดูจะเครียดที่เห็นทั้งสองคนยิงตำรวจเมื่อรอยเห็นอย่างนั้นก็เลยบอกให้เขาอ่านการ์ตูนไปซะ ด้านนักเทศขณะที่เขาถูกเจ้าหน้าที่ FBI สอบปากคำเรื่องที่ชุมชนมีการครอบครองอาวุธปืนมากขึ้นในปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของ NSA ก็มาถึงพอดีจึงขอเข้าร่วมฟังการสอบสวนด้วยแล้วก็ถามถึงตัวเลขจากพระคัมภีร์ที่เขาเทศว่าได้มายังไงเพราะนี่มันเป็นข้อมูลลับของทางราชการดังนั้นถ้าเขาเอามาเผยแพร่อาจโดนข้อหากบฏได้ พอเขาได้ยินก็ตอบไปว่าเขาเขียนไปตามที่อัลตันบอกบางครั้งก็เป็นตัวเลขบางครั้งก็เป็นภาษาที่เขาไม่รู้จักโดยอัลตันไม่ใช่ลูกของเขาเขาแค่รับเลี้ยงเอาไว้ซึ่งพอได้ยินพวกเจ้าหน้าที่ถามว่ารู้ไหมว่าตอนนี้อัลตันอยู่ที่ไหนเขาก็หัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าคุณไม่รู้ละสิว่ากำลังเจอกับอะไร ดานลอยเขาพาทุกคนมาพักกับเพื่อนเก่าซึ่งดูเหมือนจะรู้จักกับอัลตันด้วยเมื่อเขาได้ทำห้องที่ปิดกันแสงอย่างมิดชิดให้กับอัลตันเรียบร้อยแล้วเขาก็พาอัลตันไปเข้านอนทันทีแม้ว่านี่จะเป็นเวลากลางวันก็ตามและก็ทำให้ได้รู้ว่ารอยนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่คนร้ายแต่เป็นพ่อของอัลตันต่างหากนะครับด้านเพื่อนเก่าดูเหมือนเขาเองก็จะเคยเป็นสมาชิกของชุมชนบ้านไร่มาก่อนดังนั้นจึงยังคงค้นคว้าเรื่องตัวเลขที่อัลตันให้มาซึ่งก็มีสถานที่นั้นอยู่จริงๆแต่ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นที่นั่นเมื่อรอยได้ยินก็ขอให้เขาหยุดพูดเรื่องพวกนี้ไปก่อนเพราะตอนนี้เขาเหนื่อยมากแล้วสักพักรอยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าจู่ๆบ้านก็สั่นเขาจึงรีบเรียกให้ลูคัสตามมาทันทีแล้วก็ได้เห็นว่าเพื่อนเก่าได้ลอบเข้าไปหาอัลตันและทำอะไรบางอย่างจนทำให้อัลตันส่งแสงที่ตาออกไปที่ตาของเพื่อนเมื่อเห็นท่าไม่ดีและบ้านก็พังจนแสงแดดส่องเข้ามาได้แล้วลอยจึงหยิบของไปตีใส่หัวเพื่อนจนสลบเพื่อให้พ้นลำแสงนั่นแล้วก็รีบเข้าไปช่วยลูกปลอบจนลูกสงบลงได้ในที่สุดจากนั้นก็รีบอุ้มหลบมาให้พ้นแสงแดดนั่นก็ทำให้ลูคัสที่ได้เห็นพลังนั่นเข้าถึงกับตกใจมากด้านเจ้าหน้าที่ NSA เมื่อเขาทำการสอบสวนผู้คนก็ทำให้รู้ว่าอัลตันมีพลังพิเศษยิ่งโตพลังก็ยิ่งมากขึ้นดังนั้นจึงต้องให้นอนเวลากลางวันและตื่นในเวลากลางคืนโดยเขามาอยู่ในความดูแลของบาทหลวงได้2 ปีแล้วมีพ่อชื่อว่ารอยส่วนแม่ได้ทิ้งเขาไปแล้วซึ่งถ้าจะให้อธิบายเรื่องพลังมันก็ยากมากมีแต่ต้องเห็นและสัมผัสด้วยตนเองเท่านั้นและที่สำคัญพวกชาวไร่เชื่อว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดังนั้นถ้าอัลตันอยู่กับพวกเขาพวกเขาก็จะปลอดภัยเมื่อพวกชาวไร่ถูกปล่อยตัวผู้ช่วยก็รีบกลับมาจัดเตรียมข้าวของเพื่อออกไปตามหาอัลตันให้ทันตามกำหนดเวลาทันทีด้านลอยเขาบอกให้ลูคัสพาอัลตันไปขึ้นรถส่วนเขาจะอยู่จัดการกับเพื่อนเนื่องจากเพื่อนรู้ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนต่อเมื่อเพื่อนรู้ว่าจะถูกลอยฆ่าเขาก็ขอร้องลอยพร้อมกับบอกว่าเขาก็แค่อยากจะเห็นมันอีกสักครั้งเท่านั้นซึ่งลอยก็ตอบออกไปว่านายก็รู้ว่ามันไม่ควรพร้อมกับยกปืนขึ้นมา ขณะที่กำลังขับรถจู่ๆอัลตันก็พูดภาษาแปลกๆขึ้นมาทำให้ลูคัสงุนงงมากแต่สุดท้ายพอรอยบอกให้ลองเลื่อนคลื่นวิทยุดูก็ทำให้รู้ว่าอัลตันพูดตามวิทยุนั่นเองโดยเขาจะทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาที่อยากจะฟังวิทยุช่องไหนสักช่องครับขณะที่รอยจอดรถแวะเติมน้ำมันและโทรศัพท์หาใครบางคนลูคัสเองก็ได้ลงไปซื้อของจังหวะนั้นเองรอยก็เห็นว่าอัลตันลงมาจากรถแถมยังมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเข้าไปคุยและบอกให้อัลตันถอดแว่นออกอีกด้วยเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปหาลูกและกันผู้หญิงคนนั้นออกไปทันทีส่วนลูคัสเมื่อเห็นเข้าก็วิ่งตามออกไปดูด้วยอีกคนขณะที่ทุกคนกำลังตกใจที่เกือบจะพลาดไปเสียแล้วอัลตันก็ร้องไห้ออกมาและบอกกับพ่อว่าผมขอโทษจังหวะนั้นเองรอยก็ได้เห็นว่ากำลังมีลูกไฟตกลงมาจากท้องฟ้าเขาจึงรีบบอกให้ทุกคนกลับไปขึ้นรถจากนั้นก็ขับหนีกันออกมาซึ่งก็เกือบจะไม่ทัน ด้านอัลตันเขามีเลือดไหลออกมาจากหูและจมูกเมื่อลูคัสเห็นก็บอกให้พาไปโรงพยาบาลทว่ารอยก็ไม่ยอมและยังคงยืนยันให้ไปตามเป้าหมายเดิมซึ่งก็คือบ้านของภรรยาเขาที่ชื่อว่าซาร่านั่นเอง ด้านซาร่าเมื่อเธอได้เจอกับลูกอีกครั้งเธอก็ดีใจมากหลังจากที่พาลูกเข้านอนเรียบร้อยแล้วเธอก็ออกมาถามกับรอยว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปเพราะเห็นอาการลูกยังไม่ค่อยจะดีนักซึ่งรอยก็ยังคงยืนยันว่าต้องทำตามแผนเดิมคือพาลูกไปยังสถานที่ตามวันและเวลานั้นเท่านั้นแม้ลูคัสจะไม่ค่อยเห็นด้วยนักก็ตามด้านผู้ช่วยเขาได้พาพรรคพวกอีกคนมาช่วยกันตามหาอัลตันด้วยอีกแรงเมื่อคาดการว่ารอยน่าจะพาอัลตันไปหาซาร่าทั้งสองคนก็เลยเดินทางมาหาแม่ของเธอเพื่อเค้นข้อมูลที่อยู่กับแม่ของเธอทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ NSA เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ได้รู้จากเจ้าหน้าที่ FBI ว่าเมื่อคืออัลตันเป็นคนทำให้ดาวเทียมของกองทัพอากาศตกที่นี่นั่นก็ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากที่เด็กคนหนึ่งสามารถทำอะไรได้ถึงขนาดนี้ซึ่งนั่นคงเป็นเพราะดาวเทียมที่มีหน้าที่ตรวจหาระเบิดนิวเคลียร์ดวงนี้กำลังทำการเฝ้าดูและค้นหาอัลตันอยู่อัลตันจึงทำลายมันทิ้งนั่นเองดังนั้นเจ้าหน้าที่ FBI จึงแต่งตั้งให้เขามาเป็นผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำงานร่วมกันและสั่งให้เขาไปตั้งโปรแกรมโดรนขึ้นมาค้นหาอัลตันแทนด้านซาร่าเธอถูกรอยขอให้มาบอกกับลูคัสว่าให้เอารถไปซ่อนที่ด้านหลังดังนั้นพอเธอออกมาเห็นเขากำลังถอดวิทยุดักฟังตำรวจเธอก็ถามจนกระทั่งได้รู้ว่าลูคัสเป็นตำรวจและเคยเป็นเพื่อนกับรอยมาก่อนที่พ่อแม่ของรอยจะพารอยย้ายไปอยู่ที่ชุมชนบ้านไร่แห่งนั้นพร้อมกับแซวไปด้วยว่าถ้าเธอไม่เป็นคนของชุมชนก็คงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ตกดึกรอยก็พาทุกคนออกเดินทางดังนั้นพอผู้ช่วยกับพรรคพวกมาถึงบ้านของซาร่าจึงพบว่าไม่มีใครอยู่พวกเขาจึงรื้อค้นข้าวของดูจนกระทั่งได้รู้ว่ารถของซาร่าเลขทะเบียนอะไรแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าพวกนั้นจะไปที่ไหนทว่าผู้ช่วยก็ดันไปเห็นรถตู้ที่จอดซ่อนอยู่เสียก่อนเขาจึงบอกให้พรรคพวกเอาไปเช็คดูว่ามันเป็นของใครจนกระทั่งได้รู้ว่าเป็นของเพื่อนรอยนั่นเองดังนั้นทั้งสองคนจึงไปเค้นข้อมูลจากเพื่อนที่ไม่ได้ถูกรอยจัดการจนได้รู้ว่ารอยกำลังจะไปที่ไหนครับขณะเดินทางจู่ๆอัลตันก็เกิดหายใจไม่ออกรอยจึงบอกให้ลูคัสจอดรถและรีบไปดูลูกทันที จังหวะที่อัลตันเริ่มจะอาการดีขึ้นจู่ๆตาของเขาก็เกิดเปล่งแสงจ้าออกมาและผิวหนังก็เริ่มโปร่งใสเขาจึงรีบวิ่งหนีลงมาเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อทุกคนซึ่งพอซาร่าตามออกมาดูก็พบว่าเขาได้ทำให้หญ้าที่อยู่รอบๆเหี่ยวเฉาลงไปหมดทำให้เธอและลูคัสตกใจมากลูคัสจึงเสนอให้พาเขาไปที่โรงพยาบาลแต่รอยก็ปฏิเสธและจะให้ลูกดื่มแค่น้ำเพื่อดับความร้อนแทนทำให้รอยกับลูคัสทะเลาะกันยกใหญ่จังหวะนั้นเองอัลตันก็ลุกขึ้นมามองขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นก็บอกกับซาร่าว่ามีคนกำลังมาแล้วก็หันไปเรียกให้ลอยพาเขาหนีเข้าไปในป่ารอยจึงรีบทำตามนั้นและบอกให้ทุกคนไปรออย่างที่นัดหมายเมื่อลอยอุ้มลูกหนีเข้าป่ามาได้สักพักพออัลตันอาการเริ่มดีขึ้นเขาก็เริ่มลงเดินเองซึ่งรอยก็พบว่าสิ่งที่กำลังค้นหาอัลตันอยู่ก็คือเฮลิคอปเตอร์ของทางตำรวจนั่นเองแล้วอัลตันก็พารอยมุดเข้าไปในโพรงต้นไม้จนกระทั่งไปโผล่ยังถ้ำแห่งหนึ่งที่มีน้ำอยู่เต็มไปหมดทำให้รอยแปลกใจมากว่าเขารู้จักที่นี่ได้ยังไงซึ่งอัลตันก็ตอบว่าไม่รู้รู้แต่ว่าต้องมาที่นี่เท่านั้นขณะที่เจ้าหน้าที่ NSA กำลังนั่งวิเคราะห์สถานที่และตัวเลขที่อัลตันบอกกับพวกชาวไร่สุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าอัลตันดักฟังข้อมูลการสื่อสารของพวกเจ้าหน้าที่ได้และตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปที่ไหนด้านซาร่าเธอได้เล่าให้ลูคัสฟังว่าเธอรู้จักและแต่งงานกับรอยที่ชุมชนบ้านไร่แต่เธอทนดูลูกต้องไปอยู่กับคนอื่นไม่ได้ก็เลยย้ายออกมาผิดกับรอยที่อดทนจนกระทั่งถึงวันนี้เมื่อเขาได้ยินและเห็นเธอเครียดๆก็เลยบอกให้เธอพักผ่อนเสียก่อนยังไงซะตอนนี้รอยกับอัลตันก็คงยังไม่มาเพราะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วส่วนอัลตันเขาบอกกับรอยว่าเขาต้องเห็นแสงแดดให้ได้ทำให้รอยกังวลและกลัวว่าเขาจะตายแต่เขาก็ยืนยันจะเห็นให้ได้และบอกให้พ่อต้องเชื่อในตัวเขาสุดท้ายรอยจึงยอมทำตามโดยอุ้มลูกออกไปรับแสงแดดอ่อนที่ค่อยๆสาดส่องลงมาซึ่งนั่นก็ส่งผลให้อัลตันส่องแสงจ้าออกมาจากดวงตาแล้วพื้นดินค่อยๆสั่นและแตกออกจากนั้นก็เหมือนกับมีสนามพลังงานระเบิดออกมารอบๆตัวของเขาครับ จังหวะที่ซาร่าและลูคัสกำลังนอนหลับจู่ๆทั้งสองคนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเคาะประตูทำให้ทั้งสองคนตกใจมากและคิดว่าเป็นตำรวจแต่สุดท้ายกลับพบว่าเป็นลอยกับอัลตันทำให้พวกเขาตกใจเพราะมันยังสว่างอยู่แถมอัลตันก็เหมือนจะหายป่วยแล้วอีกด้วยอัลตันจึงได้บอกกับทุกคนว่าเขาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อเช้านี้ตอนนี้เขาจึงรู้แล้วว่าเขาคืออะไรจากนั้นก็อธิบายว่ามันมีโลกอีกใบที่เหมือนกับโลกใบนี้แต่สร้างอยู่เหนือขึ้นไปอีกนิดนึงเขาเป็นคนของที่นั่นทุกคนที่อยู่ที่นั่นเหมือนกับเขาเมื่อซาร่าได้ยินก็เศร้ามากที่สุดท้ายแล้วลูกอาจต้องจากไปอยู่กับเผ่าพันธุ์ของตัวเองแต่ก็ยอมรับปากลูกว่าจะทำตามที่เขาต้องการและพาไปที่นั่นเมื่อเก็บข้าวของเสร็จขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกจากห้องจู่ๆลูคัสก็ถูกยิงจนล้มลงทำให้ทุกคนตกใจมากลอยจึงรีบออกไปยิงต่อสู้ทันทีแล้วก็สามารถยิงผู้ช่วยได้หนึ่งนัดทว่าพรรคพวกก็ตามเข้ามาช่วยผู้ช่วยเอาไว้และยิงกระสุนเฉียดคอของรอยไป ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บและถูกมัดติดเอาไว้กับราวกันตกด้านหน้าห้องส่วนซาร่าเธอเองก็ถูกจับมัดเอาไว้ในห้องน้ำเช่นกันและพวกนั้นก็พาอัลตันไปเธอเสียใจมากจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้หลุดออกจากราวจับนั่นและไปช่วยลูกให้ทันซึ่งสุดท้ายเธอก็ออกแรงดึงจนหลุดออกมาได้สำเร็จและก็รีบออกไปช่วยลอยกับลูคัสทันที ขณะที่ลอยพยายามขับรถตามพวกนั้นให้ทันจู่ๆเขาก็พบว่าข้างหน้ามีด่านของพวกทหารดักอยู่ซึ่งพวกทหารก็สั่งให้เขาขับรถกลับไปอยู่ในแถวเมื่อเห็นว่ามีแต่ต้องทำตามคำสั่งไม่อย่างนั้นจะมีพิรุธและถูกจับเขาก็เลยต้องยอมทำตามซึ่งพอขับพ้นไปได้สักระยะสุดท้ายเขาก็พบว่ามีเฮลิคอปเตอร์มารับตัวอัลตันไปแล้วดังนั้นรถของพวกชาวไร่จึงเหลือแต่ความว่างเปล่าและรอยเลือดเท่านั้นทำให้พวกเขาเสียใจเป็นอย่างมากขณะที่ซาร่ากำลังทำแผลให้กับรอยลูคัสที่เริ่มจะอาการดีขึ้นเพราะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนเอาไว้ก็พยายามคิดว่าจะไปช่วยอัลตันกันยังไงแต่รอยก็บอกว่ามันจบแล้ว ด้านอัลตันเขาถูกจับมาสอบสวนแต่เขาก็ไม่ยอมพูดหรือบอกอะไรกับใครเลยนอกจากเจ้าหน้าที่ NSA คนเดียวเท่านั้นทุกคนจึงจำเป็นต้องยอมออกไปให้เหลือแต่เพียงเจ้าหน้าที่ NSA ส่วนเจ้าหน้าที่ NSA เมื่อเห็นว่ากล้องอันนึงจับภาพอัลตันยืนแต่อีกกล้องจับภาพอัลตันนั่งในเวลาเดียวกันได้เขาก็ประหลาดใจมากจึงได้เปิดประตูเข้าไปดูทำให้ทั้งสองคนได้คุยกันและเขาก็ได้รู้ว่าอัลตันไม่ใช่อาวุธแบบที่พวกทหารว่าและไม่ใช่พระมาโปรดแบบที่พวกชาวไร่บอกอัลตันแค่มาจากโลกอื่นที่คอยเฝ้ามองโลกนี้อยู่เท่านั้นและอัลตันจะต้องกลับไป ซึ่งทันทีที่พูดจบอัลตันก็เปล่งแสงออกมาจากดวงตาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นว่าเขาจะกลับไปที่ไหน ขณะที่ทุกคนกำลังเครียดและไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดีจู่ๆตู้โทรศัพท์สาธารณะก็ดังขึ้นรอยจึงรีบไปรับสายแล้วก็พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ NSA โทรมาแจ้งพิกัดที่พวกเขาจะต้องไปรับอัลตันทำให้ทุกคนดีใจมาก ด้านอัลตันเขาพาเจ้าหน้าที่ NSA หลบหนีออกมาจากนั้นก็หารถและสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ขับพาเขาไปหาทุกคนส่วนพวกทหารเขาพบว่าอัลตันทำลายระบบไฟฟ้าทั้งหมดของพวกเขาแล้วก็หนีออกไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงจึงต้องรีบระดมไพร่พลเพื่อไปตามหาตัวกันทันทีเมื่อมาถึงสถานที่นัดพบเจ้าหน้าที่ NSA ก็นำตัวอัลตันมาส่งและจะขอตามไปด้วยแต่ทุกคนก็ไม่ยอมเขาจึงขอกุญแจมือของลูคัสมาสวมใส่แทนและจะให้ลูคัสช่วยต่อยหน้าให้หน่อยเพื่อทำทีเป็นว่าเขาถูกบังคับมาแต่ลูคัสก็ไม่ยอมทำให้อีกเขาจึงต้องทำร้ายตัวเองครับด้านลอยเมื่อปรึกษากับลูคัสและเห็นว่าสถานที่ที่ต้องไปส่งอัลตันเส้นทางเหล่านั้นถูกพวกทหารดักเอาไว้หมดแล้วมีแต่ต้องฝ่าไปเท่านั้นพวกเขาจึงเลือกเส้นทางที่มีทหารอยู่น้อยที่สุดจากนั้นก็ขับฝ่าด่านไปซึ่งก็ทำให้รถของพวกเขายางแตกแต่พวกเขาก็ยังทนฝืนขับกันต่อแล้วก็จอดส่งให้ซาร่ากับอัลตันหลบหนีเข้าไปในป่าส่วนพวกเขาก็จะล่อให้พวกทหารและเฮลิคอปเตอร์ขับตามมา ดาซาร่าเมื่อมาถึงสถานที่นั้นเธอก็พบว่าอัลตันวิ่งออกไปอยู่ท่ามกลางดงหญ้าจากนั้นพื้นดินก็ค่อยๆสั่นแตกออกและดวงตาของอัลตันก็เปล่งแสงเจิดจ้าออกมาพร้อมๆกับพลังระเบิดอันมหาศาลจนเธอทนมองไม่ไหวอีกต่อไปและต้องหลบพลังนั่นแต่พอแสงและพลังได้หายไปเธอก็ได้เห็นนครอันยิ่งใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าทำให้เธอทึ่งมากซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลอยและลูคัสกำลังขับรถหนีพวกทหารดังนั้นพอแรงปะทะจากพลังระเบิดจางหายไปพวกเขาจึงได้เห็นนครอันยิ่งใหญ่นั้นด้วยซึ่งก็เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ NSA และมนุษย์อีกหลายคนที่พบว่าอยู่ๆตึกรามบ้านช่องของพวกเขานั้นก็มีสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่รู้จักและล้ำสมัยสุดๆมาแทรกอยู่ในอารยธรรมของพวกเขาครับด้านลอยกับลูคัสในที่สุดรถของพวกเขาก็พลิกคว่ำและพวกเขาก็ถูกจับกุมตัวแต่อย่างน้อยภารกิจของพวกเขาก็สำเร็จแล้วส่วนซาร่าเธอได้เห็นว่ามีคนแบบลูกของเธออยู่จริงๆโดยพวกนั้นมีแสงสว่างจ้าที่ดวงตาและลำตัวโปร่งใส ดังนั้นพอเธอเห็นว่าทุกคนออกมาต้อนรับลูกและจะพาเขาไปเธอก็เศร้ามากแต่ในเมื่อเขาไม่ใช่คนของโลกใบนี้เธอจึงได้แต่ส่งยิ้มและบอกลากับลูกก่อนที่ลูกจะพยักหน้ารับจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองไปบนท้องฟ้าและรวบรวมพลังกลับมาซึ่งก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหายวับไปต่อหน้าต่อตาของเธอด้านลูคัสเขาถูกจับมาสอบสวนและให้อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจึงตอบไปว่าก็บอกเท่าที่รู้ไปหมดแล้วดังนั้นต่อให้เล่าอีกกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วอีกอย่างพวกเขาก็เห็นเหมือนอย่างที่เขาเห็นนี่นาแต่ถ้าอยากจะถามอีกก็ได้นะทำให้เจ้าหน้าที่เซ็งมากและส่งเจ้าหน้าที่คนอื่นมาสอบสวนเขาแทนซึ่งเขาก็พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่จาก NSA นั่นเองด้านซาร่าเธอแวะมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันจากนั้นก็ลงมือตัดผมตามธรรมเนียมชาวไร่ของเธอทิ้งซึ่งเธอก็หวังไว้ว่าชีวิตหลังจากนี้ของเธอจะเปลี่ยนไปส่วนลอยเขาถูกจับเช่นเดียวกับลูคัสแต่พวกนั้นกลับใส่สายไฟเอาไว้บนหัวของเขาเต็มไปหมดเพื่อจะตรวจสอบบางอย่างและหวังว่าเขาจะสื่อสารกับอัลตันได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่แต่ที่แน่ๆเมื่อเขาได้ออกมาเห็นแสงแดดยามเช้าอันสดใสเขาก็เงยหน้าและยิ้มออกมาครับสรุปนะครับลอยกับซาร่าเจอและแต่งงานกันที่กลุ่มชาวไร่ซึ่งพอซาร่าคลอดลูกออกมาก็ปรากฏว่าลูกของเธอพิเศษขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีอายุมากขึ้นบาทหลวงจึงเอาไปเลี้ยงเองเพราะพวกนั้นคิดกันไปเองว่าอัลตันเป็นพระมาโปรดดังนั้นถ้าวันสิ้นโลกมาถึงและอัลตันอยู่ด้วยพวกเขาก็จะปลอดภัยแต่จริงๆแล้ววันนั้นไม่ใช่วันสิ้นโลกแต่เป็นวันที่เผ่าพันธุ์แท้จริงของอัลตันจะมารับเขากลับไปต่างหากลอยจึงไปขอให้ลูคัสและซาร่ามาช่วยซึ่งสุดท้ายก็พาลูกกลับไปหาเผ่าพันธุ์ของลูกได้สำเร็จแม้ว่าตัวเขาเองจะต้องถูกจับไปก็ตามก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Midnight Special ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก IMDb 6.6 คะแนนได้ Metascore 76 คะแนนและได้ 83% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ